มีวันหนึ่งตำรวจเข้ามาในบ้านครับ เขาก็เข้ามาจับพ่อครับ ตอนที่ว่าพ่อโดนจับขึ้นรถผมก็ร้องไห้ครับ ชื่อเล่นชื่ออ้ำผมอายุ สิบเอ็ด ปีอยู่จังหวัดขอนแก่นครับ พ่อกับแม่ผมแยกทางกัน ตั้งแต่ผมเล็กๆเลยครับ ตั้งแต่พ่อเลิกกันกับแม่พ่อก็เสียใจเลยครับ เสียใจมากๆจนว่ากินเหล้า แล้วก็พ่อเสพยาหนักมากเลยครับ มีวันหนึ่งพ่อไปขโมยเครื่องมือหากินปู่ครับ
อะไรมันก็เอาไปหมดอ่ะข้าวก็เอาไปขายครับเอาไปซื้อยาครับเสียใจครับผมลูกมันทำอย่างนี้ได้อะ
มีวันหนึ่งตำรวจเข้ามาในบ้านครับ เขาก็เข้ามาจับพ่อครับ
ผมก็ไปยืมเงินมาประกันตัวหวังเพื่อให้มันออกมาให้มันทำความดีสร้างความดีเพื่อลูกเพื่อพ่อเพื่อแม่ก็ที่ไหนได้เออมันก็มาเอาคือเก่ามันก็กลับมากินอีกคือเก่าโดนตำรวจจับอีก พอจับแล้วก็ทีนี้ผมปล่อยไปเลยครับไม่ประกันแล้วไม่มีตังค์แล้วครับข้าวจะกินก็ไม่มี
ครอบครัวผมจนมากๆเลยครับ บางวันก็ไม่มีข้าวกินครับ
อ้ำเนี่ยเป็นลูกหลานดีที่สุดครับเพราะว่าไปไหนมันก็ไปด้วยอาศัยมันได้ เวลาไปแห่ป้ายมันก็ไปถ่ายรูปให้นอนกับรถตามป้อมน้ำมันอดด้วยกัน กินข้าวเหนียวหมูปิ้งหนึ่งไม้สองคน
ผมอยากจะขอโทษปู่แทนพ่อครับ พ่อทำกับปู่ไว้เยอะครับ ก็เลยจะขอโทษด้วยวิธีการออกไปหาทำงานครับ เหนื่อยครับ แต่ก็ต้องทนครับ สู้เพื่อปู่กับย่าแล้วก็น้องครับ สู้ครับ